ศาลอาญาอ่านคำพิพากษาในคดีที่พนักงานอัยการยื่นฟ้องนายอานนท์นำภาทนายความแกนนำนักเคลื่อนไหวม็อบราษฎรในความผิดต่อองค์พระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทและผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพระราชบัญญัติโรคติดต่อพรบการควบคุมการโฆษณาโดยใช้เครื่องขยายเสียงจากกรณีที่จำเลยได้จัดการปราศัยถึงข้อเรียกร้องปฏิรูปสถาบันในกิจกรรมเสกคาถาผู้พิทักษ์ปกป้องประชาชนหรือ แฮชแท็ก ม็อบแฮร์รี่พอตเตอร์ สอง ที่ลานหอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง พรกฉุกเฉินมาตรา เก้า และมาตรา หนึ่งแปด พรบโรคติดต่อมาตรา สามสิบสี่ และมาตรา ห้าสิบเอ็ด พรบควบคุมการโฆษณามาตรา สี่ วรรคหนึ่ง และมาตรา เก้า วรรคหนึ่ง ประกอบประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบสาม การกระทำของจำเลยเป็นความผิดหลายกรรมต่างกัน ให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด ฐานหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์จำคุก สาม ปีฐานร่วมกันจัดกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่โรคซึ่งมีการรวมกลุ่มของบุคคลที่มีจำนวนรวมกันมากกว่า ห้า คนในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดโดยไม่ได้รับอนุญาตและร่วมกันฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อเป็นการกระทำกรรมเดียวผิดต่อกฎหมายหลายบทให้ลงโทษฐานร่วมกันจัดกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่โรคซึ่งมีการรวมกลุ่มของบุคคลที่มีจำนวนรวมกันมากกว่า ห้า คนในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดโดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งเป็นกฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบ จำคุก หนึ่ง เดือนฐานร่วมกันใช้เครื่องขยายเสียงด้วยกำลังไฟฟ้าโดยไม่ได้รับอนุญาตปรับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทางนำสืบของจำเลยเป็นประโยชน์แก่การพิจารณามีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เจ็ดสิบแปด กระทงละ หนึ่งในสาม คงจำคุกฐานหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์จำคุก สอง ปีฐานรวมกันจัดกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่โรคซึ่งมีการรวมกลุ่มของบุคคลที่มีจำนวนรวมกันมากกว่า ห้า คนในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดโดยไม่ได้รับอนุญาตจำคุก ยี่สิบ วัน ฐานร่วมกันใช้เครื่องขยายเสียงด้วยกำลังไฟฟ้าโดยไม่ได้รับอนุญาตปรับ หนึ่งร้อย บาทคงจำคุกรวม สอง ปี ยี่สิบ วันและปรับ หนึ่งร้อย บาท ด้านศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนรายงานว่าปัจจุบันนายอานนท์ถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครในคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง รวม สาม คดีด้วยกัน รวมโทษจำคุกหลังลดหย่อนของทั้ง สาม คดีแล้วอยู่ที่ สิบ ปี ยี่สิบ วันทั้งนี้นายอานนท์ถูกดำเนินคดีตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จากการปราศัยและโพสต์ข้อความในช่วงปี หกสาม ถึงปี หกสี่ รวมทั้งสิ้น สิบสี่ คดี